Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA Gamer ค่ะ ก็อยู่กับพัดอีกเช่นเคยเลยนะคะ กับเกม Utopia Origin นะคะ เกมดีเกมเดิมของเรานั่นเองนะ สำหรับวันนี้นะคะ พัดก็จะมาทำคลิปที่หลายๆคนน่าจะกำลังรออยู่เลยนะคะ นั่นก็คือวิธีการลง dungeon บอสนกนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยอยากจะลงตั้งแต่มันเข้ามาแรกๆแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าก็เพิ่งมีเวลานะ แล้วก็ดันเนี้ยรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยรอให้แบบว่าโอเคเราแบบมีสติสัมปชัญญะครบก่อนนะทุกคน แล้วถึงจะมาทำคลิปสอนให้เนาะ ซึ่งเอาจริงๆดันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ลงง่ายมาก แต่ว่าจะต้องอาศัยความสามัคคีของตี้นิดนึงนะคะ ถึงจะสามารถลงได้อย่างง่ายดายนะ แต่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 ถ้าเกิดว่าใครมีแค่คนเดียวหรือเป็น solo player ก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่าก็สามารถลงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แค่อาจจะต้องใช้เวลาในการเคลียร์ที่แบบมันนานกว่าเพื่อนอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับ dungeon นี้นะคะ เขาก็จะตั้งอยู่ด้านชั้นบนสุดเลยของเกาะมังกรนะคะ พอเพื่อนๆเปิด map อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ warp ขึ้นมาตรง warp สุดท้ายก็จะเจอลูกบอลอันนี้อยู่ตรงกลางค่ะ ก็มากดดูที่ลูกบอลตรงกลางได้เลยค่ะ ก็จะเห็นหน้าต่างนี้นะคะ ซึ่งมันก็คือหน้าต่างที่เอาไว้ใช้เข้า dungeon ค่ะ โดยมันก็จะขอ item หนึ่งอย่างนะคะ เป็นเอ่อ feel เหมือนกุญแจในการเข้าดันนะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถ craft ได้นะคะ จากการกดเข้าไปที่หน้าต่าง craft ในตัวของเราเองเลยเนาะ แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างสุด ก็จะเจอ item นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถฟาร์มของในเกาะมังกรอะมา craft ได้หมดเลยนะคะ จะ craft กี่อันก็แล้วแต่เราเลยเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น item ที่ใช้สำหรับในการแลกของรางวัลบอสระดับสีทองนะคะ เดี๋ยวพัชจะบอกอีกทีนะว่ามันแลกยังไงนะคะ แต่ก็คือบอกเอาไว้ก่อนว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องเรียกบอสอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ามันจะเหมือนคุรุนะหรืออะไรหรือเปล่า แต่ว่ามันไม่เหมือนนะทุกคน บอสตัวนี้เราไม่สามารถที่จะเอาไม้ใส่เข้าไปแล้วก็รอเรียกออกมาได้อะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องใช้ไม้ในการแลกของรางวัลแทนค่ะ ซึ่งเดี๋ยวก็ไปดูรายละเอียดกันอีกทีนะคะ โอเค ก็เริ่มกันเลยนะคะ craft ของลงดันให้เรียบร้อยแล้วก็ let's go ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาในดันนะคะ ซึ่งดันนี้เขาจะจำกัดจำนวนผู้เล่นด้วยนะ พัดไม่แน่ใจว่ากี่คน แต่ว่าเท่าที่ลองนะคะ ก็คือน่าจะประมาณ สี่ คนต่อหนึ่งรอบ เพราะว่าเคยเข้ามาพร้อมกับเพื่อนประมาณ ห้า คน แล้วมันมีคนนึงถูกดีดไปอีกแบบอีก อีกห้องนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะตัน สี่ คน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือรวมถึงแบบถ้ามีคนแบบแอบเข้ามาอยู่แล้วอะไรเงี้ย แบบมีคนอื่นเข้ามาอยู่แล้ว แล้วเราก็เข้าไปเพิ่มมันก็จะไปรวมกับเขาด้วยนะคะ สิ่งแรกที่พัชจะอธิบายให้ฟังนะคะ ก็คือการอัปเกรดป้อมนั่นเองค่ะ โดยเพื่อนๆสามารถกดคำว่าอัปเกรดเทคที่ป้อมได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะโชว์หน้าต่างนี้ขึ้นมา สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ หลักๆมีอยู่สองอย่างค่ะ ก็คือเราจะต้องกันป้อมของตัวเองไม่ให้ป้อมพังนะคะ แล้วก็สองคือเราจะต้องฆ่าบอสให้สำเร็จภายในระยะเวลาที่เกมกำหนดค่ะ โดยการที่จะทำแบบนั้นได้นะคะ เพื่อนๆก็จะต้องแบ่งงานออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งคือเราจะต้อง craft ป้อมปืนต่างๆ มากันป้อมของเราไม่ให้ monster นะคะ เข้ามาตีป้อมของเราได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือส่วนของ player ที่จะต้องไปฆ่าบอสนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่จะทำแบบนั้นได้นะคะ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องอัปเกรดป้อมหลักของเราให้เลเวลสูงซะก่อนนะคะ โดยเลเวลเนี่ยก็จะมีตั้งแต่หนึ่งถึงหกตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ และในเลเวลที่หกนะคะ จะมีป้อมปืนที่โหดที่สุดอยู่นะคะ ป้อมปืนนั้นนะคะ จะมีทั้งเลือดที่ถึกมาก แล้วก็จะมี damage ที่เยอะมาก ซึ่งอย่างตี้พัดเนี่ยจะใช้ป้อมปืนระดับหกนี่แหละในการฆ่าบอสนะคะ ก่อนที่จะไปถึงป้อมปืนระดับหกนะคะ เราก็จะต้องมาทำการอัปเกรดป้อมระดับล่างๆกันก่อนนะคะ วิธีการอัปเกรดเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆสังเกตช่องตรงนี้เห็นไหม จะมีคำว่า donate อยู่นะคะ ตอนนี้ตอนเริ่มต้นเลยนะคะ ป้อมของเราจะอยู่ที่เลเวลหนึ่งค่ะ และการที่จะอัพไปเลเวลสองนะคะ พัดก็จะต้องทำการฟาร์มไม้มา หนึ่งร้อย อัน แล้วก็แร่ ยี่สิบ อัน ซึ่งอันนี้เราสามารถแชร์กับในตี้ได้เลยนะคะ ว่าเออเนี่ยเธอไปหาไม้นะ เราไปหาแร่ หรือว่าทุกคนจะช่วยกันแบบ donate เข้ามาก็ได้เพื่อที่จะให้มันอัปเกรดเลเวลได้ไวนั่นเองค่ะ ซึ่งในเลเวลแรกเนี่ยก็จะใช้เอ่อตามที่บอกไปเนาะ พอเราหาของมาใส่เสร็จปุ๊บ มันก็จะสามารถเปิดช่องที่หนึ่งนะคะ ให้เราอัพ skill ได้ค่ะ ซึ่งวิธีการอัพ skill เนี่ยก็จะมีแยกย่อยไปอีก เดี๋ยวพัดจะพูดให้ฟังเนาะ เพราะว่าถ้าพูดทั้งหมดตอนนี้ ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะแบบสมองไหลกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน แล้วก็มาอัปเกรดไปพร้อมๆกับพัดนะคะ คลิปอาจจะนานนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าอยากให้ทุกคนตั้งใจดูทีละ step จริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจไง ถ้าเกิดว่าพัดข้าม step ไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับห้องแรกเนี่ยก็จะเป็นห้องที่ monster กากมากๆนะคะ เราสามารถที่จะแบบเอาดาบไปไล่หวดได้เลย ไม่จำเป็นต้อง craft ป้อมปืนสักอันเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะอยู่ห้องนี้นานๆนะคะ พัดก็แนะนำว่าเออมีป้อมปืนสักอันสองอันก็ดีเหมือนกันนะคะ จริงๆมันแล้วแต่การแบบว่าจัดการของแต่ละตี้เลยนะ แต่อย่างที่พัดไปลงมาก็คือพัดจะแบ่งคนเป็นจะมีหนึ่งคนนะคะที่แบบเน้นงาน donate อย่างเดียวนะคะ เน้นอัพเลเวลของป้อมอย่างเดียวเลย ก็จะฟาร์มรัวๆเพื่ออัปเกรดอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็มีหนึ่งคนนะคะที่เอาไว้ craft ปืนเพื่อกันป้อมหลักนะคะ คนนี้เขาก็จะเน้น craft ปืนอย่างเดียวเลยเพื่อกันป้อมหลัก แล้วก็จะดูแลป้อมให้เราระหว่างที่เพื่อนคนที่เหลือเนี่ยไปฟาร์มนะคะ ส่วนอีกสองคนที่เหลือนะคะ ก็จะเน้นฟาร์มหนักๆนะคะ เพื่อที่จะเออเติม donate บ้าง แล้วก็เน้นไป craft ป้อมเลเวลหกนะคะ แบบทีเดียวเลยเนาะ อ่ะแล้วก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาตรงกลางจอเห็นไหมจะเป็นเลือดของป้อมเรานะคะ ตอนนี้มันลดเหลือ เก้าสิบ กว่าแล้วนะคะ ก็คือมีมอนตีป้อมเราอยู่เดี๋ยวเราจะไปดูเนาะเพื่อนๆของเราเนี่ยคือกำลังอ่า แยกย้ายกันไปฟาร์มนะคะ ก็เลยไม่มีใครกันป้อม เพราะฉะนั้นพัดก็เลยจะ craft ปืนมาสักสองอันนะคะ เพื่อที่จะเอามาวางกันป้อมไว้สักนิดนึงนะคะ คือเวลาที่เราเปลี่ยนห้องนะคะ ขึ้นไปแบบชั้นต่อไปห้องต่อไป ไอ้ป้อมที่พวกเราสร้างเอาไว้ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะหายไปนะคะ คือมันจะรีใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทรัพยากรคืนด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ค้าป้อมแต่พอดีก็พอนะคะ ไม่ต้องค้ามาบอกโอ้โหเป็นบ้าเป็นหลังวาง ยี่สิบสามสิบ อันก็ไม่ต้องขนาดนั้นเนาะ เสร็จแล้วพัดก็จะมา donate นะคะ โดยการกดคำว่า donate แล้วก็ใส่จำนวนเข้าไปนะคะ ซึ่งตอนนี้พัดมีอยู่ เก้าสิบ อัน พัดก็จะใส่ไปเลย มันจะมีขึ้นบอกบรรทัดล่างสุดอยู่นะคะ ว่าเรามีเท่าไหร่ แล้วก็จะใส่หมดเลยก็ได้ หรือจะใส่แบบตามจำนวนที่เราแบ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ นี่มันก็ยังอัปเกรดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่ครบก็มาฟาร์มกันต่อ ระหว่างที่ฟาร์มเราก็ดูแจ้งเตือนที่หน้าจอไปด้วยนะคะ มันจะมีกระพริบบอกเราเรื่อยๆเลยว่าตอนนี้ป้อมของเรามีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะคะ พยายามอย่าให้มันลดแบบห้วบๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้ามันลดห้วบๆเนี่ยหมายความว่ามีมอนเข้าไปทุบป้อมเราแล้วนะต้องรีบกลับมาช่วยกันดูเนาะ ตอนนี้มันยังไม่เป็นอะไรนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวพอมันขึ้นไปในชั้นสูงๆนะคะ ก็ต้องมีสักคนหนึ่งที่มายืนกันป้อมเอาไว้อะไรเงี้ย แล้วก็คอยเตือนเพื่อนถ้าสมมติว่าเออกันไม่อยู่หรือว่ามอนมันเข้ามาเยอะเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ฟาร์มไปรัวๆได้เลยนะคะ เอาให้ได้ทรัพยากรตามที่เราต้องการนะ แต่ว่าพัชจะแนะนำนิดนึงว่าจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเน้นฟาร์มหนักที่ห้องแรกนะคะ เพราะว่าห้องแรกเนี่ยทรัพยากรจะ drop น้อยมากๆเลยนะคะ จะ drop อยู่ประมาณต้นละสิบอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราขึ้นไปห้องสองห้องสามนะคะ ทรัพยากรมันจะคูณจำนวนขึ้นมาเป็น drop สามสิบสี่สิบอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเลเวลยาเราเยอะนะคะ เลเวลของป้อมเราเยอะเนี่ย เราก็จะสามารถ craft ยา buff ที่จะทำให้ขุดแร่แล้วก็ตัดไม้ได้แรงยิ่งขึ้น แล้วก็ได้ของเยอะขึ้นด้วยนะ อ่ะ แล้วก็เน้นแค่อัปเกรดในห้องแรกๆก็พอนะคะ อย่างพันเนี่ยก็คุยกับตี้ไว้ว่าเดี๋ยวเราจะอัพให้ถึงเลเวลสองก่อนนะคะ ค่อยไปห้องถัดไปนะ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้เพื่อนๆเราได้ทำการอัปเกรดป้อมเป็นเลเวลสองเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปเนี่ยก็คือการปลดล็อก skill ค่ะ จะเห็นได้ว่า skill เนี่ยจะมีเยอะมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าเป้าหมายของพัดเนี่ยคือ skill สิงโตสีทองข้างบนสุดค่ะ โดยการที่จะปลด skill สิงโตทองข้างบนสุดได้เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือเราจะต้องปลด skill ที่เป็น skill ควบคู่กันไปสองสายค่ะ ก็จะเห็นว่าไอ้พวก skill สิงโตมันจะอยู่ระหว่างกลางใช่ไหม สมมติเพื่อนๆอยากได้ skill สิงโตม่วงนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องปลดสายเหลืองกับสายฟ้าขึ้นไปนะคะ เมื่อปลดทั้งสองสายแล้วนะคะ มันถึงจะเปิดให้เราปลดล็อก skill สิงโตม่วงนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวพัชจะปลดเป็นสิงโตทองนะคะ เพราะฉะนั้นพัชก็จะปลดสายสีฟ้ากับสีเขียวค่ะ ก็เริ่มปลดสายสีฟ้าก่อนเลย ซึ่ง skill แต่ละอันนะคะ ก็จะต้องใช้ทรัพยากรในการปลดล็อกไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องฟาร์มทั้งของที่ใช้ในการอัปเกรดเลเวลป้อม ฟาร์มทั้งของที่เอามาใช้ในการปลด skill แล้วก็ฟาร์มทั้งของที่เอาไป craft ป้อมปืนด้วยนั่นเองนะคะ ฟาร์มในฟาร์มในฟาร์มในฟาร์มอีกทีหนึ่งเนาะ ก็คือฟาร์มฉ่ำมากเลยนะคะ และพวก skill ก็จะมีปีกย่อยแยกออกไปอีกนะคะ ว่าอันนี้ช่วยด้านนู้นด้านนี้อะไรเงี้ย ซึ่งพัดก็ขอไม่ลงรายละเอียดละกัน เพราะว่าถ้าลงรายละเอียดเนี่ยคลิปนี้ก็น่าจะประมาณ แปดชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> ซึ่งมันนานเกินไปนะคะ ยังไงเพื่อนๆไปหาอ่านกันเอาเองได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นสายแบบถอดสมองเล่นอะไรเงี้ยไม่ได้อยากคิดอะไรมากมาย craft ตามพัดไปเลยจบนะคะ ก็คือจะเน้นในการปลดล็อก skill ไปให้ถึงเลเวลหก เสร็จแล้วก็ craft ป้อมสิงโตนะคะ ไปใส่บอสจบเลยนะคะ ป้อมสิงโตคือจบจริงๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นสิงโตม่วงเขียวหรือว่าทองนะคะ ก็คือ craft อันไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นสิงโตทองเนี่ยมันก็จะมีความถึกมากกว่าป้อมอื่นๆอะไรเงี้ย แต่เท่าที่พัดลองใช้มาป้อมสิงโตทุกป้อมเนี่ยสามารถฆ่าบอสได้ตายหมดเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะ craft อันไหนนะคะ ลองไปใช้ดูกันก็ได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องเผื่อทรัพยากรส่วนหนึ่งไป craft ป้อมปืนด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่มีป้อมปืนนะคะ เราจะไม่สามารถฟาร์มได้เลย เพราะว่ามอนมันก็จะเข้ามาตีป้อมเราเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะ แต่อย่างของพันเนี่ยก็คือจะมีคนนึงในตี้เขารับอาสาเลย เพื่อที่จะแบบเออเขาจะ craft แต่ป้อมปืนอย่างเดียวเลยนะ เพื่อที่จะกันป้อมอย่างเดียวเลย จะเน้น craft พวกป้อมที่ใช้กันอย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนคนที่เหลือก็เน้นในการทำป้อมสีโตแค่นั้นเองนะคะ ก็ได้อยู่เหมือนกันแล้วแต่แผนเนาะว่าใครจะเน้นทางด้านไหน และถ้าฟาร์มกันจนอิ่มหนำสำราญแล้วก็พร้อมที่จะไปห้องถัดไปแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมาทำการฆ่าบอสที่อยู่ตรงกลางห้องได้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นบอสเต่านั่นเอง ซึ่งบอสเต่าเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ห้องหนึ่งถึงห้องสามเลยนะคะ น้องจะถึกมากๆต้องช่วยกันตีค่ะ พอฆ่าบอสเสร็จก็จะมีประตูวาร์ปให้เราไปห้องถัดไปนะคะ ก็กดวาร์ปไปได้เลย หรือว่าถ้าเกิดใครอยากฟาร์มต่อเนี่ยก็ฟาร์มได้นะคะ มันจะมี cooldown บอกอยู่ว่าถ้าหมดเวลาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวมันวาร์ปเรามาให้โดยอัตโนมัติเลย ในช่วงแรกของการเปลี่ยนห้องนะคะ หลังจากที่เราวาร์ปขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้เรารีบวางป้อมปืนให้ไวที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามอนอ่ะมันจะเข้ามาเร็วมาก ถ้าเราวางป้อมปืนช้านะคะ มันก็จะเข้ามาชาร์จป้อมเราแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนอ่ะหาของมา craft ไม่ทันอะไรเงี้ย เราก็ช่วยเพื่อน craft ด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าห้องนี้แบบมันจะมีมอนเข้ามาจากหลายทิศทางมากๆ ถ้าให้เพื่อน craft คนเดียวก็อาจจะไม่ทันเนาะแล้วแต่การวางแผนของทุกคนแหละ แต่ว่าถ้าเรามีของพอที่จะช่วยเพื่อน craft ก็ craft ไปเถอะค่ะ แบบไม่ต้องแบบขี้งกนะ <laughs> เพราะว่าเราต้องช่วยกันผ่านไปถึงจะสามารถรับของรางวัลได้กันทุกคนเนาะ และป้อมปืนแต่ละอันเขาก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะคะ บางอันก็จะเน้นแบบ damage หนัก บางอันก็จะเน้น slow มอนอะไรแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกใช้กันนะ แต่ว่าถ้าจะให้พันแนะนำนะคะ พยายาม craft ป้อมหลายๆแบบมาวางนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยได้เยอะเลย มอนบางตัวมันไม่สนใจป้อมมันเดินทะลุป้อมไปก็ดีนะคะ ถ้าไม่มีป้อม slow เงี้ยมันก็เดินถึงป้อมเราได้ไวอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าบางคนเขาก็จะไปวางป้อมตรงจุดที่มอนเกิดเลยอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่การวางแผนของทุกคนนะ มันสามารถเล่นได้แบบหลายแบบมากๆนะคะ แต่พันแนะนำว่าอย่า craft ป้อมแบบใดแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็วางแต่แบบนั้นอย่างเดียว เพราะว่าถ้ามีแค่แบบเดียวอ่ะกันไม่อยู่ทุกคน เพราะว่ามอนอ่ะมันไม่ได้มีแค่ไอ้กบโง่ๆนะ มันมีแบบว่าเป็นกบเหลืองตัวใหญ่อันนั้นตีแรงมาก แล้วก็มีกิเลนฟ้านะคะ ที่แบบมันไม่สนอะไรเลยทุกคน มันจะวิ่งพุ่งเข้ามาเพื่อที่จะตีเราอย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจออันนั้นเนี่ยก็จะแย่นิดนึงนะคะอ่ะเห็นป่ะถ้าเกิดว่าเรามีป้อมที่มันสามารถดูดมอนได้ดึงมอนได้นะคะ มันก็จะแบบมอนมันก็จะลุมตีอยู่ที่ป้อมนี้อะไรเงี้ยไม่เดินเลยไป แต่ถ้าเราไม่มีปั๊บมันก็จะเดินทะลุไปเลยบางทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็พยายามคาป้อมให้มันหลากหลายนะคะ แล้วก็วางให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรครอบคลุมทุกทิศทางที่มอนมันจะสามารถเดินมาได้นะคะ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญมากๆ การคุยกับเพื่อนๆนะคะ คือสำคัญมากเพราะว่ามันจะมีบางครั้งที่มอน elite นะคะ ก็คือพวกกบเหลืองตัวใหญ่หรือว่ากิเลนฟ้าตัวใหญ่อะมันเกิด เราก็ต้องรีบแบบ call กันว่าเออเนี่ยมันมาแล้วนะมาช่วยกันตี เพราะว่าถ้าเพื่อนๆปล่อยให้อีกบเหลืองเข้าไปนะคะ บอกเลยว่ามันเสยสองทีสามทีป้อมแตกแน่นอนนะคะ มันตีแรงมากจริงๆ เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากหาป้อมที่ตีแรงนะคะ แนะนำป้อมนี้เลยป้อมแรกนะคะ อันนี้ตีแรงมากตีประมาณ ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบนะเห็นปะแต่ว่าป้อมอันนี้อันเดียวเอาไม่อยู่ค่ะ เพราะว่าบางทีมอนมันเดินทะลุไปนะ ก็ถ้าช่วงแรกครับ ไม่รู้จะ craft ป้อมอะไรก็ craft ป้อมอันนี้มาก่อนเลยเป็นป้อมกันตายนะทุกคน นอกจากป้อมปืนที่เราสามารถ craft ได้นะคะ เราก็ยังสามารถ craft ยา buff ได้ด้วยค่ะ ซึ่งยาพวกนี้เนี่ยจะเพิ่ม damage ในการขุดแร่ตัดไม้ต่างๆนะคะ แต่ส่วนตัวพัดมองว่ามันไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นนะทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้เพราะว่าตีธรรมดาก็ได้เหมือนกัน อ่ะแล้วตอนนี้เราก็อัพ skill เป็นเลเวลหกเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าพัดอัพมาสองสายเห็นป่ะสีฟ้ากับสีเขียวเนาะถึงจะปลดข้างบนได้ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยแหละก็คือเราจะต้องไปหาทรัพยากรเพื่อที่จะ craft น้องป้อมสิงโตมาอีกนะคะ ซึ่งทรัพยากรในการ craft ป้อมสิงโตเนี่ยคือใช้เยอะมาก แต่ว่าพอเราขึ้นมาในห้องระดับสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะ drop drop พวกไม้แล้วก็แร่ที่แบบเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นก็ฟาร์มไม่นานเลยนะคะ ถ้าเราจะไปสู้ในห้องบอสเนี่ยพันแนะนำว่าให้ craft ป้อมสิงโตสักประมาณคนละ สองถึงสาม ป้อมเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบฟาร์มโหดจริงๆ อยากจะ craft มามากกว่านั้นก็ได้นะ อย่างคนในตี้พัดเนี่ยก็คือฟาร์มไปล่อไปแปดป้อมมาทุกคน โอ้โห ตีกันช่ำอ่ะบอสแบบรีเลือดไม่ทันตายนะคะ ยิ่งเยอะยิ่งดีป้อมนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าฟาร์มไม่ไหวจริงๆสามป้อมสี่ป้อมก็พอแล้วจ้า และนี่จ้ะมาแล้วนางกบเหลืองค่ะในตำนานบอกเลยว่าตัวตึงของตำบลนะคะ ใครจะไปเดี่ยวกับพี่แกก็คิดดีๆ เพราะว่ามันตีโคตรแรงเลยทุกคน แล้วก็เนี่ยดูดิมันเชิดเวอร์ เห็นปะอุ้ยวิเน็ตหลุดเลยทีเดียวเป็นไง ตัว bug ของ map บอกเลยว่าน้องกบเหลืองนะคะ อย่าให้เข้าป้อมเด็ดขาด เพราะถ้าน้องกบเหลืองเข้าป้อมปั๊บ ตุยค่ะ แรงมากนะทุกคนต้องแบบถ้าเกิดมันมาเนี่ยต้องวอบอกกันเลยว่าเฮ้ยทุกคนมันมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มาลุม มันให้มันตุยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะขีดแต่ว่านี่ค่ะ ตัวตึงของตี้ค่ะเขาฟาร์มโหดเกินเขาก็เลยเอาป้อมสิงโตมาตีกบเลยจ้ะชิวเห็นไหมป้อมสิงโตคือถ้าเป็นสิงโตทองเลือดเยอะมากนะคะ สามารถยืนเดี่ยวกับกบได้เลยเนี่ยถ้าแบบมันเป็นป้อมระดับสูงอ่ะพวกมอนมันจะหยุดอยู่ที่ป้อมนะพัดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอ่ะแล้วนี่กิเลนจ้ะน้องกิเลนเห็นบ้านนี่เดินไปแล้วบ่สนใจลูกหลานบ่สนใจจ้าไปแล้ว นี่นี่เอาติดติดติดนะคะ คืออีพวกกิเลนพวกเนี้ยเนี่ยเห็นปะมันจะพยายามเดินออกอ่ะแล้วเนี่ยมันหลุดแล้วเห็นปะมันจะไม่สนใจป้อมเปิ้มอะไรเลยนะทุกคนแล้วก็ไม่สนใจคนด้วยมันจะวิ่งไปที่ป้อมเราอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาน้องปรากฏกายขึ้นมาเพื่อนๆต้องรีบคอหากันว่าช่วยด้วยจ้ามันมาแล้วจ้าอะไรเงี้ยเห็นปะสวบอืมเกือบได้ตีนะโหเกือบมีริ้วรอยนะคะ แต่ว่าเรากันเอาไว้ได้นะคะ บอกเลยว่ารุนระทึกมากเลยนะคะ เวลาอีพวกนี้ปรากฏมา feel แบบภาคกีฬามันๆอะไรเงี้ย อ่ะแล้วพอเราพร้อมที่จะเดินทางก็ฆ่าบอสได้เลยนะคะ ซึ่งพัดก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูครบทุกห้องนะทุกคน เพราะว่าอยากจะพยายามตัดคลิปให้มันเร็วๆนะคะ แต่ละห้องมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ก็เล่นเหมือนกันเลยก็คือฟาร์มของกันป้อมแล้วก็ตีบอสอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปห้องสุดท้ายกันเลยนะ เป็นห้องบอสนะคะ และในสำหรับห้องบอสนะคะ พัดก็มีวิธีแนะนำเพื่อนๆอยู่ประมาณ สอง วิธีนะคะ วิธีแรกเนี่ยก็คือเป็นการเล่นแบบ play safe สำหรับเพื่อนๆที่แบบเออของยังไม่ได้ full มาก ไม่ได้มีป้อมทองเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องการที่จะฟาร์มทรัพยากรเพิ่มเติมในห้องบอสนี้นะคะ ก็แนะนำว่าเข้าเกมมาปุ๊บให้วางป้อมรอเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้อมทองหรือว่าป้อมปืนธรรมดาที่ทุกคนมีอยู่นะคะ วางไปเลยเพื่อที่จะกันป้อมหลักของเราเนาะ เพราะว่ามอนในห้องนี้จะค่อนข้างมาเยอะแล้วก็มาถี่มากๆนะคะ ในห้องบอสนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องวางให้ครอบคลุมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มของมาจนฉ่ำแล้วอะไรอย่างงี้เนาะแบบ เตรียมบวกบอสแบบเต็มที่แล้วนะคะ ก็สามารถแบบวางป้อมดักเอาไว้แล้วก็ไปลากบอสมาได้เลยนะ พอบอสมาอยู่ในรัศมีของป้อมปืนนะคะ มันก็จะระดมยิงบอสกันแบบรัวๆแบบฉ่ำๆเลย แล้วคือการแบบว่ายิงครั้งหนึ่งอ่ะมันทำ damage กับบอสประมาณสองร้อยกว่าทุกคน ก็คือแค่ปล่อยให้ป้อมยิงอ่ะเราไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำอ่ะบอสก็จะตุยเย่แบบง่ายดายแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่แบบจะฆ่าบอสได้เร็วมาก แต่ณปัจจุบันพัดมีวิธีที่ตึงกว่านั้นค่ะทุกคน นี่เลยครับทุกคนบอกเลยวิธีนี้ตึงสุดๆนะคะ ก็คือของฟูจะไม่รู้จะฟูยังไงแล้วนะ ให้คราฟเอาแบบว่าป้อมทองมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะคะ เสร็จแล้วก็มาวางล้อมบอสแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็คือยืนจิบกาแฟรอได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำการตีบอสให้เราเองแบบรัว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 เลยนะคะ ล้อมไปทั้งสองตัวเลยก็ได้นะ แต่วิธีนี้จะแบบเสี่ยงนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราตีบอสแบบนานเกินไป มอนก็อาจจะเข้าไปตีป้อมเราแตกได้ ต้องแบบมีคนนึงไปชำเลืองมองป้อมสักนิดนึงนะคะ ถ้ามีมอนมีอะไรเข้าไปก็ต้องรีบตีมอนให้ได้เนาะ แต่เท่าที่พัดไปลองมานะคะ มอนยังไม่ทันเกิดเลยค่ะ บอสตุยเย่ก่อนนะคะ นูนที่เห็นว่าไอ้บอสตัวนู้นยังไม่ตายคือมันติดบั๊กอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเดินไปดูมันหน่อยสักนิดนึงว่าจังไดเป็นจังได อ่า เรียบร้อยสู่ขิดไปแล้วนะคะ วางป้อมขนาดนี้ <laughs> ไม่ขิดก็ว่าแล้วนะ เรียบร้อยค่ะ แล้วมันก็จะจบลงไวมากนะคะ ดันเจียนของเรา ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้มันแบบตีบอสไวนะคะ ก็ช่วยกันฟาร์มอย่างโหดๆเนาะ อย่างแบบคนละ สามสี่ ป้อมก็ได้ แต่ว่าเนี่ยถ้าฟาร์มโหดเหมือนคนในตี้พัดก็เนี่ยแปดป้อมไปเลยคนละแปดป้อม สองคนสิบหกป้อม โอ้โห บอสจะทานทนยังไงไหว ฮัลโหล เสร็จแล้วก็ไปรับรางวัลที่ด้านหลังได้เลยนะคะ ตรงหีบสมบัติหอย ซึ่งเงื่อนไขในการรับรางวัลเนี่ยหลายคนพลาดกันไปเยอะแล้วนะคะ มีบางคนแบบลงฟรีก็มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพัชจะอธิบายเงื่อนไขให้ฟังแบบช้าๆชัดๆนะคะ แต่ว่าทุกคนก็คือต้องตั้งใจฟังนะ ไม่งั้นก็อาจจะพลาดได้เหมือนกัน สำหรับดันเจียนนี้นะคะ จะมีรางวัลด้วยกัน สาม แบบค่ะ แบบแรกเนี่ยก็คือระดับบอนซ์นะ สำหรับรางวัลระดับบอนซ์เนี่ยคือเพื่อนๆสามารถกดรับได้เมื่อคะแนนของเพื่อนๆถึง ห้าพัน แต้มนะคะ เวลาที่เราเข้าไปในดันแล้วเราทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้หรือขุดแร่เนี่ยมันก็จะได้แต้มมาด้วยค่ะ พอแต้มครบ ห้าพัน แต้มนะคะ เพื่อนๆก็สามารถรับรางวัลได้เลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องลงดันชนะหรือว่าไม่ชนะนะคะ คือรับได้หมดเลยซึ่งอันนี้นะคะจะสามารถ refresh ได้นะคะ หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ โดยที่แบบรีฟรีนะ ไม่ต้องเสียของอะ่ะ คือ หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อนๆสามารถเช็คดูจากข้างล่างนี้ได้เลย ถ้ามัน refresh ฟรีได้มันก็จะเขียน หนึ่ง เอาไว้นะคะ แต่ถ้าเรารีฟรีไปแล้วอยากจะลงอีก อยากจะรับรางวัลอีกนะคะ ก็สามารถที่จะไปหาไอเทมมารีรางวัลได้ค่ะ ซึ่งไอเทมก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเนาะอันนี้คือจะเก็บได้ตาม map ทั่วไปเลยนะคะ ตราบใดที่เรามีไอเทมตัวนี้นะคะ เราก็จะรีรับรางวัลได้เรื่อยๆเลยค่ะ แต่ว่าข้อควรระวังคือเพื่อนๆจะต้องรีรางวัลให้เสร็จก่อนที่จะเข้าไปลงนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบลงจนเสร็จแล้วไปกดรับห้องสุดท้ายแต่เรายังไม่ได้รีรางวัลเราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะว่าแต้มอ่ะมันจะนับก็ต่อเมื่อเราทำการรีรางวัลแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นก่อนเข้าดันนะคะ เพื่อนๆต้องเช็คให้เรียบร้อยว่าเพื่อนๆอ่ะรีรางวัลแล้วใช่ไหม ถ้าเช็คเรียบร้อยว่ารีแล้วถึงจะลงได้นะคะ แต่ถ้ายังไม่รีก็ให้รีบรีก่อนเข้าดันนั่นเองนะ หลายๆคนจะพลาดตรงจุดนี้นะคะ และสุดท้ายก็คือเข้าไปลงฟรีนะ พอถึงห้องสุดท้ายปั๊บอ้าวยังไม่ทันรีเลยก็ลงฟรีไปเลยจ้า ตรงนี้น่ะสำคัญมากๆเลยนะคะ และรางวัลประเภทถัดมานะคะ ก็คือรางวัลระดับ Silver นั่นเองค่ะ ซึ่งรางวัลระดับ Silver สามารถกดรับได้จากตรงนี้เลยค่ะ มันจะกดรับได้สัปดาห์ละ หนึ่ง กล่องเท่านั้นนะคะ และไม่สามารถ refresh ได้ค่ะ ซึ่งพัดคิดว่ามันจะต้องลง dungeon ให้สำเร็จก่อนนะคะ ถึงจะสามารถกดรับได้ แต่ว่าก็ยังไม่เคยลองนะว่าถ้าสมมติลงไม่ผ่านหรืออะไรเงี้ยมันจะรับได้ไหม ถ้าเกิดว่าใครเคยไปลองแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันได้ค่ะ และรางวัลระดับสุดท้ายนะคะ ก็คือรางวัลระดับ Gold นั่นเองค่ะ รางวัลนี้เนี่ยจะไม่สามารถกดรับได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะต้องไปทำการ craft item สำหรับแลกรางวัลมาก่อนนะคะ ก็คือชิ้นนี้นี่แหละจำนวนที่ใช้ craft เนี่ยก็จะแตกต่างกันตามแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนาะ พอ craft เสร็จก็มากดตรงคำว่า Leave Reward นะคะ แล้วก็กด Deposit ใส่มันเข้าไป พอใส่เสร็จนะคะ เราก็ทำการลงดันให้เสร็จสรรพแล้วก็ไปรับรางวัลได้นะคะ ในห้องบอสห้องสุดท้ายนั่นเองค่ะ ซึ่งอันเนี้ยอยากให้จำไว้แม่นๆเลยนะทุกคนว่าเวลาที่จะรีรางวัลหรือว่าใส่ของแลกรางวัลเนี่ยให้ใส่ให้เสร็จตั้งแต่ตอนก่อนเข้าดันนะคะ เพราะว่าถ้าเราลืมใส่หรือลืมรีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ลงฟรีสูงมากๆเลยเนาะ นี่นะคะก็คือจะได้เป็นกล่องทองมาค่ะ ซึ่งกล่องทองเนี่ยก็น่าจะเป็นกล่องที่ระดับสูงที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็น่าจะมีโอกาส drop ของ rare มากกว่ากล่องอื่นๆเลยด้วยเนาะ ของที่ rare ที่สุดสำหรับ dungeon นี้นะคะ พัดก็คิดว่าน่าจะเป็นคัมภีร์นะคะ ที่ใช้สำหรับในการเรียกบอสนกที่เป็นสัตว์ตีแล้วก็สัตว์ขี่นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่แบบว่าน่าจะเป็น super rare เลยก็คือ skin ดาบบินค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เห็นแบบว่าชาวต่างชาติหลายคนนะคะ ก็เริ่มได้กันแล้ว แล้วบางคนก็เอาไปขายในตลาดด้วยนะคะ ราคาดีมากๆ แต่แน่นอนว่าเรายังไม่ได้เลยนะคะทุกคนก็ต้องลงกันต่อไปนะคะ พัดก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ drop แค่กล่องทองอย่างเดียวเลยไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าก็มีน้องๆในเผ่านะคะ ที่เขาเปิดกล่องบอนซ์กล่อง silver นะคะ แล้วก็ได้พวกที่เรียกบอสมาด้วยก็โอเคถือว่าดีเหมือนกันเนาะ แต่สำหรับพัดเองเนี่ยยังไม่ได้อะไรดีๆเลยนะคะ ได้แต่แค่พวกของทำ enchant ของแบบทำยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เกลือไปตามระเบียบเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราต้องรอลงกันยาวๆอยู่แล้วนะคะสำหรับดันนี้ก็ถ้าได้อะไรดีๆก็เดี๋ยวจะเอามาอวดอีกทีแล้วกันนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับพื้นฐานในการลง dungeon บอสนกนะคะ ต้องบอกว่ายังมีอีกหลายอย่างที่พัดยังไม่ได้ไปศึกษาอย่างจริงจังนะคะ เช่นเอ่อป้อมปืนทั้งหมดแต่ละอันแตกต่างกันยังไง แต่ละอันดียังไง อันนี้ก็คือยังไม่ได้ไปศึกษาจริงจัง แล้วก็ยังมี item อีกหลายอย่างมากๆที่พัดยังไม่ได้ใช้ใน dungeon นี้นะคะ skill ก็ยังปลดไม่หมดไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนนะคะ ก็คือปลดแค่สายที่ใช้เนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอเวลาให้พัดแบบลง บ่อยกว่านี้นะคะ เชี่ยวชาญกว่านี้ เราอาจจะมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆได้นะคะ ว่าเออต้องคราฟป้อมไหนป้อมไหนถึงจะดี แล้วก็มีวิธีไหนไหมที่มันจะทำให้เราจบดันได้ไวมากๆนะคะ เพราะว่าดันเนี้ยปกติใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ ที่พัดเคยทำเร็วสุดก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้ หรือว่า ยี่สิบแปด นาที ซึ่งมันก็ยังนานอยู่อะไรเงี้ย ไม่แน่ว่าในอนาคตถ้าเรารู้ทริคหรือว่ารู้ทางก็จะทำให้มันแบบเร็วจบได้เร็วกว่านี้อะไรเงี้ยเนาะ ยังไงก็ต้องให้เวลาในการศึกษากันต่อไปนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ พัดก็คิดว่ามันน่าจะเป็นพื้นฐานแบบสุดๆและที่ทุกคนดูแล้วก็น่าจะเอาไปลงตามกันได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนที่แบบเออพัดข้ามไปหรือพัดเข้าใจผิดตรงไหนเพื่อนๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บุยบุย